สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดลำปางลำพูนและเชียงใหม่ วันนี้เวลา 9:18 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านพึ่งตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางทรงเปิดโรงพยาบาลเวชชารักษ์ลำปางเป็นโรงพยาบาลในกำกับดูแลของสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติรับผิดชอบเขตภาคเหนือ 17 จังหวัดให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพในเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าผู้ป่วยผู้พิการและผู้สูงอายุทันเวลาและเหมาะสมกับสภาพความพิการ โรงพยาบาลเวชชารักษ์ลำปางเดิมชื่อศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ภูมิภาคจังหวัดลำปางสังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อใหม่หมายถึงโรงพยาบาลที่เป็นสถานที่รักษาทางการแพทย์แห่งจังหวัดลำปางและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ป้ายชื่อโรงพยาบาล นอกจากนี้ได้ดำเนินโครงการที่สำคัญเช่นโครงการพัฒนาการฟื้นฟูสมรรถภาพระยะกลางในคนพิการและผู้สูงอายุมีทีมสหวิชาชีพดูแลต่อเนื่องรวมทั้งเมื่อกลับไปพักฟื้นที่บ้านการค้นหาและฟื้นฟูสภาพคนพิการจากโรคเรื้อในเขต 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนให้ได้รับการดูแลอย่างครบวงจร กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพยายามเชื่อมโยงเครือข่ายการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการจากส่วนกลางสู่ส่วนภูมิภาค มีสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติเป็นหน่วยงานหลักและขยายหน่วยฟื้นฟูพื้นที่ภาคเหนือที่ลำปางเป็นแห่งแรกมีแผนขยายเพิ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ต่อไป เวลา 12:44 น.เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนทรงเปิดอาคารเรือนนอนสุขเกษมใช้งบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและจากผู้มีจิตศรัทธาสร้างขึ้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่ออาคารเป็นอาคารคอนกรีตสูง 3 ชั้นมีเตียงนอนห้องน้ำและห้องอาบน้ำ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนอาทิแผนกศิลป์ภาษาจีนสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 มีครูไทย 1 คน นักศึกษาแลกเปลี่ยน 2 คนจากมหาวิทยาลัยเนเจียงซือฟ่านเสวียนมณฑลซือชวนรวมทั้งมีนักเรียนที่จบการศึกษาไปแล้วและได้รับทุนศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเฉิงตู ส่วนโครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธแสงธรรมนำพาชีวาเป็นสุขจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมมารยาทในการเข้าสังคมให้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในกิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 และงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติปีการศึกษา 2561 โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนประจำหญิงล้วนมีนักเรียน 414 คนมูลนิธิร่วมใจต้านภัยเอดส์ได้สร้างขึ้นเมื่อปี 2545 เพื่ออุปการะเด็กหญิงกำพร้าที่บิดามารดาเสียชีวิตจากโรคเอดส์เด็กที่ขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูและด้อยโอกาสจากทั่วประเทศและได้ศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมีหลักสูตรวิชาการควบคู่กับการฝึกอบรมด้านอาชีพมีนักเรียนที่สนใจการเล่นกีฬาฝึกซ้อมจนสามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเป็นตัวแทนนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติเช่นเรือพายซอฟต์บอลและเซปักตะกร้อ จากนั้นทรงเปิดอาคารเกษตรเมธีสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนและผู้ที่สนใจโรงเรียนได้จัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงด้านการเกษตรในโรงเรียนฝึกให้นักเรียนทำการเกษตรตามหลักแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่สนับสนุนด้านเจ้าหน้าที่ให้องค์ความรู้แก่นักเรียนมีทัศนคติที่ดีสร้างแรงจูงใจต่ออาชีพการเกษตรและดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำริ นอกจากนี้สนับสนุนปัจจัยทางการเกษตรและการแปรรูปผลผลิตอาทิการแปรรูปข้าวอินทรีย์การแปรรูปผักเชียงดา ผักพื้นบ้านภาคเหนือมีคุณค่าทางอาหารสูงและการแปรรูปเห็ดนางฟ้ามีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่ใกล้กับลำน้ำแม่กวงและขุดลอกขยายสระน้ำในโรงเรียนความจุ 1,000 ลูกบาศก์เมตร ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปฌาปนสถานสันกูเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานเพลิงศพนายพันลบสุวรรณมาลิกซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2561 สิริอายุได้ 81 ปีนายพันลบสุวรรณมาลิกเกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2480 เป็นบุตรของนายเพียงกับนางลำไยสุวรรณมาลิกเมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วศึกษาต่อหลักสูตรประโยคครูประถมโรงเรียนฝึกหัดครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก่อนจะสอบคัดเลือกเป็นนิสิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์ด้วย ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางอัมพาพันธ์สุวรรณมาลิกสกุลเดิมพิมพิสารมีบุตรี1คนได้ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่จังหวัดเชียงใหม่และทำหน้าที่เป็นประธานคณะทำงานร่วมการปฏิบัติงานพัฒนาหมู่บ้านชนบทสนองแนวพระราชดำริตั้งแต่ปี 2543 เป็นประธานวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดเชียงใหม่รองประธานเครือข่ายวุฒิอาสาธนาคารสมอง 17 จังหวัดภาคเหนือองค์กรที่สนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ยึดมั่นสนองแนวพระราชดำริและหลักการทรงงานในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และพระบรมวงศานุวงศ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2019
วันที่ 20 มกราคม 2562 เวลา 16:50 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมภาควิชาศิลปะ การออกแบบและสื่อ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยาง ศาสตราจารย์โลเต็กเสง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารมูลนิธิวิจัยแห่งชาติสิงคโปร์ ประธานร่วมคณะกรรมการจัดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2019 ศาสตราจารย์พัวคกคู ประธานร่วมคณะกรรมการจัดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2019 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2019 ศาสตราจารย์โลเต็กเสง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารมูลนิธิวิจัยแห่งชาติสิงคโปร์ กล่าวเปิดการประชุม มูลนิธิได้ริเริ่มจัดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก เพื่อให้เป็นที่ประชุมในระดับนานาชาติของนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้พบกับนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล และนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก ที่เชิญมาบรรยายและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่นักวิจัยเยาวชน การประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งมูลนิธิวิจัยแห่งชาติได้กราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีเปิดการประชุม ในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งวุฒิสภากิตติมศักดิ์ของมูลนิธิผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินดาวสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมทุกปี ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 มกราคม 2562 มีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกร่วมบรรยาย 16 คน ในจำนวนนี้เป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบล 10 คน มีนักวิทยาศาสตร์เยาวชนจากทั่วโลกเข้าร่วมการประชุม 280 คน เพื่อหารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ทำกิจกรรมกลุ่มและเยี่ยมชมสถานที่ในสิงคโปร์ ในจำนวนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์เยาวชนจากประเทศไทย 5 คน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาร่วมพิจารณาเยาวชน และมีพระราชวินิจฉัยคัดเลือกจำนวน 5 คน ทรงคัดเลือกจากหลากหลายสถาบันการศึกษาและสาขาวิชา เพื่อมุ่งหวังให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์เหล่านี้นำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศชาติ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดร.ณรงค์ สิริเลิศวรกุลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและนักวิทยาศาสตร์เยาวชนที่เข้าร่วมการประชุมเฝ้าทูลละอองพระบาท ประกอบด้วยนักวิจัยเรื่องสารที่มีความสามารถในการเรืองแสงแล้วเปล่งแสงเป็นไฟฟ้า นักวิจัยที่สนใจค้นคว้ายาสำหรับโรคไต เช่นโรคไตจากเบาหวาน โรคถุงน้ำในไต มีเป้าหมายจะพัฒนาตัวยา เริ่มจากการพัฒนาตัวแบบจำลองให้เหมือนมนุษย์ จะศึกษาโดยใช้สเต็มเซลล์หรือชิปอวัยวะ ซึ่งอยู่ระหว่างพัฒนา เช่นชิปอวัยวะโรคไต ใช้เซลล์มนุษย์ไปอยู่ในชิป โมเดลเหล่านี้เพื่อแทนสัตว์ทดลอง นักวิจัยที่ใช้ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาสูตรคณิตศาสตร์ มาอธิบายการเกิดขึ้นของปรากฏการณ์ธรรมชาติ เพื่อช่วยยืนยันข้อคาดการณ์ทางคณิตศาสตร์ นักวิจัยเรื่องวัคซีนต่อต้านเซลล์มะเร็งอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อรักษามะเร็งที่ศีรษะและลำคอ ซึ่งรักษาด้วยการผ่าตัดไม่ได้ ตัวนำส่งยาจะเป็นอนุภาคนาโนพุ่งเป้า รวมถึงนักวิจัยเรื่องผลเสียของการรับประทานไขมันสูง มีผลให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เพื่อนำความรู้พัฒนาวิธีการรักษาคนไข้โรคหัวใจ จากนั้นทรงร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำของการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2019 ณ เรือนรับรอง President Lodge ในเตียวชีเฮียนรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงของชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์ และประธานมูลนิธิวิจัยแห่งชาติสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกเป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแสวงหาความรู้จากนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำระดับโลกและผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ด้วยกัน ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงหาความร่วมมือเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยของไทย มีช่องทางการเรียนรู้พัฒนาสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์กับนานาประเทศ ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเอง สังคมและประเทศชาติ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 16:42 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณวังเทเวศประทานพระวโรกาสให้นายประหยัดบูลสูงประธานกรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดและคณะเฝ้าถวายรถยนต์กระบะสำหรับประทานแก่มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเฝ้ารับประทานรถยนต์กระบะดังกล่าว
พระบาทเกล้ากระหม่อมศาสตราจารย์พิเศษสุรกิจ 150 มิลลิลิตรจำนวน 50,000 ขวด ทั้งในรูปแบบ
ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำคณะผู้บริหารบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดคณะผู้บริหารบริษัททันซูรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัดและผู้จัดการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเฝ้าถวายผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวและน้ำดื่มสำหรับสมทบกิจการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอัคคีภัยที่ชุมชนวัดครุฑซอยอิสรภาพ 35 แยก 2 วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องนอนเครื่องครัวไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในชุมชนวัดครุฑซอยอิสรภาพ 35 แยก 2 ณ ศาลาการเปรียญวัดครุฑซอยอิสรภาพ 35 เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2562 เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ห้องแถวชั้นเดียวให้เช่าเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วประกอบกับทางเข้าออกคับแคบเป็นอุปสรรคในการดับเพลิงทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง 8 หลังคาเรือนเสียหายบางส่วน 10 หลังคาเรือนกุฏิพระเสียหายบางส่วนราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวนรวม 20 ครอบครัว 61 คนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสภากาชาดไทยมูลนิธิต่างๆได้ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น นอกจากนี้สำนักงานเขตได้ประสานกับวัดครุฑเพื่อใช้สถานที่ภายในวัดเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับครอบครัวที่ประสบอัคคีภัยทางวัดได้จัดทำโรงทานเพื่อเลี้ยงอาหารแก่ประชาชนที่เดือดร้อนตั้งแต่วันที่ประสบเหตุอัคคีภัยจนถึงปัจจุบัน ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวให้กับราษฎรที่ประสบอัคคีภัยให้ได้รับทราบต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นและได้ลงพื้นที่ดูที่เกิดเหตุกับให้คำแนะนำแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือ ตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจกับราษฎรที่ประสบอัคคีภัยเพื่อให้มีขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ